สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้ทาง Bangkok Esports ก็จะพามาอัปเดตดราม่าในวงการเกมกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันต่ออีกบ้าง ต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกสัปดาห์ที่มีข่าวและดราม่าภายในวงการเกมของเรามากมาย โดยในคลิปนี้เราจะมาอัปเดตกันต่อว่า หลังจากที่พี่เอกและโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่โดนกระแสดราม่าถาโถมเข้ามาใส่แล้ว พวกเขาเป็นยังไงกันต่อบ้าง และมันยังได้มีประเด็นที่ลุกลามไปถึงพี่ Bay Riffer จนทำให้ทั้งเขาและภรรยาต้องออกมาโพสต์ตอบกับชาวทวิตกันเลยทีเดียว เรื่องราวจะเข้มข้นขนาดไหน เราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหา ตอนนี้ทาง Shopee กำลังมีร้านค้าที่ขายหูฟัง gaming ลดราคาอยู่หลายร้านเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นหูฟังจากแบรนด์ชั้นนำอย่าง Logitech G331 ที่ลดมากถึง 36%เหลือเพียงแค่ 1,650 บาทเท่านั้น หรืออย่างแบรนด์ Signo HP 828สำหรับสายราคาไม่ถึงหลักพันที่จัดโปรลด 22%เหลือเพียงแค่ 690 บาทเท่านั้น และยังมีของนัมโวกับ HP ในราคาสุดประหยัดกับแบรนด์ที่เราคุ้นเคยในราคาสบายกระเป๋าที่ลดมากถึง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ในราคา 429 บาท กับ 359 บาท โดยเราจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ให้นะครับ ทุกๆคนก็คงจะพอเห็นข่าวกันมาบ้างแล้วใช่ไหมล่ะครับ ว่าในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาได้มีประเด็นดราม่าเรื่องการใช้คำว่าหอมเกิดขึ้นในสังคมไทย เนื่องจากมันถูกวิจารณ์ว่าเป็นกระแส sexual harassment หรือคุกคามทางเพศใส่เพศหญิง จากจุดนั้นดราม่าดังกล่าวก็ได้ลุกลามไปยังเพลงใหม่ที่พี่เอก Heartrocker ได้มีการ cover ร่วมกับเพื่อนๆของเขา ดราม่านี้ได้เริ่มบานปลายจนในทวิตเตอร์มีกระแสแฮชแท็กโบ๊ะบ๊ะขยะสังคมเกิดขึ้นมา โดยมีการโจมตีว่าแก๊งนี้ได้มีการนำคำว่าหอมที่สื่อถึง sexual harassment มาเป็นเรื่องตลกนั่นเอง หลังจากที่มีการโต้เถียงกันอย่างดุเดือด ระหว่างคนที่สนับสนุนและต่อต้านแก๊งโบ๊ะบ๊ะในเวลาต่อมาทั้งพี่เอกและแก๊งโบ๊ะบ๊ะคนอื่นๆ ก็ได้ตัดสินใจที่จะออกมาขอโทษ และก็ปิดบัญชีทวิตเตอร์ของพวกเขาลง เพื่อที่จะตัดจบปัญหาดราม่าเหล่านี้ พอผู้คนเห็นว่าพี่เอกและแก๊งของเขาทำการปิดทวิตเตอร์ลงไป ก็ได้มีกระแสมากมายออกมาสนับสนุนกันอีกยกใหญ่ จนทำให้เกิดแฮชแท็ก saveโบ๊ะบ๊ะโดยมีการเน้นย้ำว่าสิ่งที่พี่เอกและเพื่อนๆของเขาทำลงไปนั้นไม่ใช่เรื่องที่ไม่เหมาะสมแต่อย่างใด และคนที่โจมตีก็เป็นคนที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับการใช้คำเหล่านี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีคนที่มีชื่อเสียงในวงการเกม ไม่ว่าจะเป็นเฮียโก้ที่ออกมาบอกว่ากระแสดราม่า sexual harassment ที่เกิดขึ้นกับพี่เอกนั้น เป็นสิ่งที่ผิดจากแนวคิดดั้งเดิมไปมากๆ คนที่ยอมขอโทษก่อนทันที โดยไม่มีข้ออ้าง เพียงแค่พอรู้ว่ามีคนไม่สบายใจจากการกระทำของเขา คนที่ยังเลือกที่จะสุภาพให้เกียรติผู้อื่นในทุกครั้งที่ออกมาพูดอะไร ทั้งๆที่เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้รับการถูกให้เกียรติแบบเดียวกันกลับมา คนที่เลือกที่จะไม่ตอบโต้ จากการถูกกระทำแบบไม่เป็นธรรม ลดทอนและด้อยค่า ด้วยคำพูดรุนแรงเต็มไปด้วยความเกลียดชังต่างๆ นานา นั่นคือคนที่คุณเรียกว่าขยะสังคมจริงๆหรอ แนวคิดสตรีนิยมมีรากฐานมาจากความรัก ความเห็นอกเห็นใจ และการสนับสนุนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันให้ได้มีสิทธิ์ มีชีวิตที่สมบูรณ์ ไม่ถูกริดรอน เท่าเทียม เสมอภาค ไม่มีใครถูกกดให้อยู่ต่ำกว่าใคร แต่สิ่งที่เราได้เห็นกันในวันนี้ มันผิดจากตรงนั้นไปมาก การกระทำและคำพูดที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ดูถูก กดให้ต่ำ ตัดสินพิพากษา จ้องที่จะทำลายและเอาชนะ นั่นไม่ใช่การพยายาม educate นั่นไม่ใช่การให้ข้อมูลและตักเตือนด้วยความหวังดี เพื่อให้มีการปรับปรุงในภายภาคหน้า นั่นไม่ใช่ทางของเฟมินิสต์หรือซันวอลที่ออกมาบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่นั้นเป็นอะไรที่ผิดประเด็นไปสุดๆ คิดว่าการให้ความสนใจกับเรื่อง sexual harassment เป็นสิ่งที่ดีนะ แต่อะไรที่มันมากเกินพอดีมันก็แย่กับทุกฝ่าย แต่ความประสาทแดกของเคสดราม่าในช่วงนี้ คือแยกแยะกันไม่ได้เป็นเคส แต่ใช้ตรรกะเหมารวม ชักแม่น้ำทั้ง 5 มามั่วทั้งหมด ทั้งที่ลดความ trigger ต่อประเด็นสักเล็กน้อย แล้วใช้สติแยกแยะเพิ่มขึ้น ก็จะเข้าใจแต่ละฝ่ายได้มากขึ้นแท้ๆ เป็นกำลังใจให้เอกและโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่ที่ให้ความสุขกับด้อมเสมอมาครับ และคนอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งก็เรียกได้ว่าพี่เอกได้รับกำลังใจอย่างล้นหลามเลยละครับ หลังจากที่เงียบหายไปสักพัก พี่เอกก็ได้ทำการโพสต์อัปเดตลงบน Facebook ส่วนตัวของเขา เพื่อที่จะให้แฟนคลับรู้กันว่าเขายังสบายดีไม่ได้หายไปไหน ถึงแม้จะมีการอัปเดตให้แฟนคลับรู้ว่าเขายังสบายดี แต่นับตั้งแต่วันที่มีดราม่าเกิดขึ้น พี่เอกก็ยังคงไม่ได้กลับไป stream หรือลงคลิปอะไรที่ช่อง YouTube ของเขา ซึ่งมันก็ได้ทำให้แฟนคลับกังวลว่าพี่เอกจะกลับมาทำคอนเทนต์อีกหรือไม่ หลังจากที่เจอกระแสดราม่ายกใหญ่เข้าไปในรอบนี้ แต่สุดท้ายทุกคนก็สามารถโล่งใจได้ เมื่อในช่วงค่ำวันที่ 13 ตุลาคมที่ผ่านมา พี่เอกและแก๊งของเขาก็ได้กลับมา stream กันอีกครั้ง หลังจากที่ห่างหายไปหลายวัน ซึ่งมันก็ได้มียอดผู้ชมไลฟ์พร้อมกันมากถึง 100,000 คนเลยทีเดียวละครับ เรียกได้ว่าต้อนรับกันแบบอบอุ่นมากๆ
อย่า น้าหมูรอคนมาซ่อมไฟ เฮ้ย แมงวีมาใส่แมงวีมาใส่แมงวีเฉย เฮ้ย น้าหมูไว้ชีวิตเหรอเนี่ยเฮ้ยน้าหมู <laughs> น้าหมูเฮ้ยบอกเลยว่า
และต่อเนื่องจากกรณีของพี่เอก เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานั้น นัก cast เกมชาวร็อกชื่อดังอีกคนหนึ่งอย่าง Bay Riffer ก็ได้ทำการโพสต์เกี่ยวกับประเด็นดราม่าครั้งนี้ด้วยเช่นกัน โดยพี่เบย์ได้มีการโพสต์ลงบนเพจของเขา ซึ่งมันเป็นรูป figure ตัวละครผู้หญิง พร้อมกับแคปชั่นว่ามาช่วยพี่เบย์ปราบผีค่ะร่ายเวทไฟใส่จอแป๊บ ภายใต้โพสต์นั้นเขายังได้ทำการคอมเมนต์ด้วยว่า สามารถให้คนอื่นๆมาคอมเมนต์คำว่าคือลือหรือหอมได้ตามสบายเลยการโพสต์ในครั้งนั้นก็ได้ทำให้ผู้คนมากมายเข้าไปเตือนพี่เบย์อย่างเป็นห่วงว่า เขาอาจจะโดนผู้คนในทวิตเตอร์ถล่มจนเกิดกระแสดราม่าอย่างพี่เอกก็ได้นะ ซึ่งเขาก็ได้ตอบกลับแบบกวนๆว่ากลัวจนตัวสั่นไปหมดแล้ว หลังจากนั้นไม่นานพี่เบย์ก็ทำการโพสต์แนวเดิมอีกรอบ เพื่อที่จะล้อเลียนกระแสนี้อีกครั้ง โดยส่วนใหญ่แล้วแฟนคลับของเขาก็จะเข้าใจดีว่าการโพสต์แบบนี้ทำลงไปเพื่อที่จะเสียดสีกระแสดราม่าที่กำลังเกิดขึ้น แต่แน่นอนว่ามันมีผู้คนในทวิตเตอร์ส่วนหนึ่งที่มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม และทำการโจมตีใส่เขาเช่นกัน ยกตัวอย่างเช่นผู้ใช้ทวิตเตอร์ที่มีชื่อว่ามันเดย์ได้มีการโพสต์วิจารณ์พี่เบย์ว่าเขานั้นเป็นคนที่พูดจาหยาบคาย และก็มีการเปรียบเทียบด้วยว่าถ้าลูกสาวของเขามีแฟน อยากจะให้แฟนของลูกสาวเขานั้นพูดแต่คำหยาบคายเหมือนเขาไหม บัญชีนั้นยังมีการบอกด้วยว่าน้องของเขาก็ได้รับพฤติกรรมแย่ๆ อย่างการพูดจาหยาบคายจากที่ติดตามพี่เบย์ด้วย ถ้าในกรณีของแก๊งโบ๊ะบ๊ะมันก็อาจจะออกมาขอโทษ หลังจากที่โดนกระแสดราม่านี้ใช่ไหมล่ะครับ แต่มันไม่ใช่สำหรับครอบครัวของ Bay Riffer และภรรยาชาวร็อกของเขา ที่แน่นอนว่าไม่ได้อยู่นิ่งเฉยและออกมาขอโทษ แต่กลับออกโรงสวนกลับชาวทวิตเตอร์ผ่าน Facebook ของเธอเองเลย การโต้กลับในรอบนั้นก็ดุเดือดสุดๆ เพราะได้แคปทวิตที่โจมตีพี่เบย์มา และตอบกลับไปว่าในอนาคตอีก 20 ปีข้างหน้า ลูกสาวของเธอก็น่าจะเรียนรู้เองได้ว่าจะชอบคนแบบไหน และก็มีการบอกด้วยว่าให้สนใจเรื่องของตัวเองดีกว่าไปยุ่งเรื่องคนอื่นน้องจ๋าอีก 20 ปีข้างหน้า สมองลูกสาวพี่น่าจะเกิดกระบวนการเรียนรู้นะคะ ว่าเขาชอบคนประเภทไหน และอยู่ในสังคมแบบไหน การที่น้องจะมาห่วงอนาคตลูกคนอื่น ซึ่งปัจจุบันลูกสาวพี่เพิ่งจะฟันซี่แรกขึ้น พี่ว่าน้องเอาเวลาสาระแนครอบครัวคนอื่น สูบออกซิเจนเข้าสมองเยอะๆดีกว่านะคะ ด้วยความหวังดี และถ้าน้องมีลูกสาว น้องคงไม่อยากให้ลูกของน้องชอบเสือกเรื่องของคนอื่นนะคะ ฝากไว้ให้คิดนอกจากนี้แล้วภรรยาของพี่เบนั้นได้มีการแก้ประเด็นเรื่องของคำหยาบด้วยว่า ตอนที่พี่เบเข้ามาจีบนั้นก็ไม่ได้ใช้คำหยาบอะไร และพี่เบก็เป็นคนที่สุภาพคนหนึ่งที่ให้เกียรติผู้หญิง และเตือนให้ผู้ใช้งานทวิตเตอร์คนนั้นแยกแยะให้ออกระหว่างรายการบนโลกออนไลน์และโลกความเป็นจริง ภายใต้โพสต์นั้นก็ได้มีการบอกอีกด้วยว่า เธอสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ของบริษัททวิตเตอร์เพื่อที่จะดำเนินการต่อได้ เช่นการฟ้องร้อง และก็ได้ย้ำด้วยว่านี่ไม่ใช่การขู่ เพราะเคยฟ้องคนอื่นมาแล้วเช่นกัน หลังจากที่ภรรยาของพี่เบย์ทำการโพสต์สวนกลับไปรอบนั้น มันก็ทำให้เกิดกระแสมากมายเช่นกัน จนทำให้ผู้คนจำนวนมากเข้าไปถล่มบัญชีทวิตเตอร์นั้น ซึ่งต่อมาก็ทำให้บัญชีนั้นต้องปิดไปเลยทีเดียวละครับ หลังจากที่โพสต์ได้ไม่กี่ชั่วโมง มันก็ได้รับการแชร์ไปมากมายหลายครั้ง แต่ดูเหมือนในเวลาต่อมาเธอจะลบโพสต์ดังกล่าวทิ้งไปนอกจากภรรยาชาวร็อกของพี่เบย์แล้ว ในเฟซส่วนตัวของพี่เบย์เอง ก็ได้มีการออกมาพูดถึงประเด็นดราม่านี้ด้วยเช่นกันว่า อาจจะมีการตามตัวเกิดขึ้นได้ หากยังไม่ยอมจบแต่เพียงเท่านี้ ก็ถ้าเจอถ้อยคำไหนที่ผมจะแกะไปเล่นได้ ผมเอาแน่ อย่าทวิตพลาดละกัน รออยู่นะครับจุ๊บๆ ปอลออยากด่าอยากวิจารณ์ก็ทำไป ผมไม่เดือดร้อนกับคำพูดแอคหลุมอยู่แล้ว ขอแค่อย่าล้ำเส้นด่าลูกเมียเป็นใช้ได้ อย่าคิดว่าทวิตเตอร์พรางตัวได้ 100% นะจ๊ะ ตื่นตื่น เรียกได้ว่าพี่เบย์เองนั้นไม่ได้เป็นเหมือนพี่เอกเลยแม้แต่น้อย และเราก็ได้เห็นแล้วว่าถ้าบุคคลเหล่านี้ต้องการจะเอาจริงแล้วก็พวกเขาสามารถจัดการกลุ่มคนเหล่านี้ได้อย่างแน่นอนครับจากกระแสดราม่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นมานี้ จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าในปัจจุบันผู้สร้างคอนเทนต์หรืออินฟลูเอนเซอร์ในวงการต่างๆ มีอิทธิพลกับสังคมของเรามากๆ เพราะมีคนรุ่นใหม่ติดตามอยู่เยอะ และคนเหล่านี้ก็สามารถเข้าถึงเครื่องมืออย่างโซเชียลมีเดียที่ทำให้เกิดกระแสอย่างที่เราเห็นในทุกๆวันนี้ได้นี่คงเป็นบทเรียนครั้งสำคัญอีกรอบสำหรับผู้สร้างคอนเทนต์ว่าการที่จะโพสต์อะไรออกไปต้องคำนึงถึงกระแสในตอนนั้นให้ดี ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดี แต่คนอื่นๆอาจจะตีความไปอีกแบบก็ได้ครับและมันจะเป็นอีกบทเรียนหนึ่งสำหรับชาวโซเชียลเช่นกันว่าการที่จะโพสต์หรือเสพกระแสอะไรในอินเทอร์เน็ตนั้น เราก็ควรจะพิจารณาให้ดีก่อน เพราะในสมัยนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าโลกโซเชียลมีเดียมันโหดร้ายสุดๆเลยล่ะครับ และคุณล่ะครับคิดเห็นยังไงกับข่าวในวันนี้บ้าง คอมเมนต์กันไว้ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ เหมือนเดิม หากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ของทาง Bangkok Esports ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้จากทางเรานะครับ